จบจบจบเลยโยม นะ มีอาหารรสเด็ดมาฝากจ๋อ <laughs> เฮ้ย โดยการกินมะเขือเทศก่อน ได้ยินเสียงหมา นะ ส้มตำแซ่บๆ คุณโยมเอ้ย เอา เอา <laughs> บอกให้นิ่มเอาแบบธรรมดา นิ่มเล่นมาแบบจี๊ดจ๊าดเลยคุณโยม เอา อับ บุ้ย ยัดใส่ปาก เฮ้ย ลูกอีสานโยม ลูกอีสาน เอาละ แซ่บๆ คุณโยม ยั่วๆ นะ โอ้โห ดูดิ ไม่ ยั่วๆ คุณโยม <laughs> ไหวไหมจ๋อ เอา <laughs> เอ้ย เอา โห เผ็ดเว้ย ไอ้นิ่ม โอ้โห ซื้อของเผ็ดมาให้จ๋อ นะ หยิบกินมั่มๆ เลยโยม <laughs> เฮ้ย เป็นยังไงล่ะ โอ้ เคี้ยวดังกรอบๆ ดูเว้ย โอ้ เฮ้ย เคี้ยวดังนี่ว่ะ
แซ่บ
โอ้ ดังกวดกวดกวดเลยโยม เอา เอา เอาให้เต็มที่จ๋อ เอาเต็มที่ลูก เออ เอาเลย เลย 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 เออ โอ้โห จับแม่ ใส่เยอะมาก หลวงพี่หอยหิวตาม <laughs> ไม่ใช่หรอก พระหิว เผ็ดเปล่า
เผ็ด
เออ
ดูแบบ
อ้าว โอ้ย สุดซีดปากแล้วโยม โอ้โห ดูโยมดูนะ ดู อันนี้มันเอามาโยม โอ้โห นี่หลวงพ่อซื้อให้จ๋อเลยนะเนี่ย แต่นี่มันเล่นพริกมาเต็มเลย โอ้โห จ๋อหิวนะโยม กิน กิน แต่ว่ากินได้ประมาณสักหกเจ็ดคำเมื่อสักครู่คุณโยม แล้วก็หยุดชะงักเลย เพราะว่ามันน่าจะเผ็ดคุณโยม ไม่เสียหรอกคุณโยม มาอีกแล้วโยม ยังไม่เข็ดนะคุณโยมนะ ยังไม่เข็ด เออ เป็นยังไงล่ะ เนี่ย เนี่ย โอ้โห ดังกรวบกรวบเลยนะ โอ้ ได้ยินถึงนี้เลยนะโยม เนี่ย เนี่ย กด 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 โอ้โห ไม่ นอน <laughs> เฮ้ย คุณโยม เป็นยังไงล่ะ เอ้ย ใครหิวบ้างโยม นะ ใครหิวบ้าง เออ ดูเอาเองแล้วกันนะ <laughs> เผ็ด เผ็ด <laughs> ไปแล้วโยม อ่ะ เราพี่หอยเอาไปล้างน้ำดูสิ เผื่อเขาจะมากินอีกรอบหนึ่ง ไปล้างน้ำคุณโยมนะ เพื่อจะไม่ให้มันเผ็ดมากคุณโยม โอ้โห แซ่บๆ คุณโยม แซ่บๆ แซ่บๆ โอ๊ย โอ๊ย ฮะ เอาละ โอ้โห คราวนี้ไม่ค่อยเผ็ดโยม โอ้โห ใส่เอา ใส่เอาเลย โอ้โห เป็นยังไงล่ะ เอาละ งำ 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 อย่ามาจับหนูนะ <laughs> งำ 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 โอ้โห โอ้โห เต็มที่เลยคุณโยม เอาละ นะ <laughs> ไม่สะดวกไปวัดค่ะ <laughs> ชอบอยู่นะโยมนะ นะ เอาละ อ๋อ แต่ว่ากิน เขากิน เป็นอันนั้นนะโยม อ้าว ไปแล้วโยม ไปแล้ว เฮ้ย ขึ้นนอนแต่วันจังวะ โอ้โห ขึ้นนอนแต่วันโยมนะ